เอาล่ะทุกคนวันนี้เราจะไม่พิธีรีตองนะ อยากหาผลงานทุกคน นี่นะครับวันนี้ก็ใช้ ง่ามอัคคีนะครับผมกระดอกจีนนะลอกสไนเปอร์ ไปครับวันนี้เรามา จุดแรกเลย วังใหญ่อืมจะมีตัวหรือเปล่า มีตัวอยู่ครับ เฮ้ยหันหลังมันหันหลังออกไปแล้ว มันหันหลังออกไปแล้วไอ้เชื่อเอ้ยอดเลย อดเลย ยังข้าง ลึก ลึกเหรอลึกกูก็เอามานี่นัดแรกก็โดนแล้วครับ เออบอกแล้วเราจะเร่งผลงานนะวันนี้จะทำแต้มให้ได้มากที่สุดทุกคน มา เรามาดูกันวันนี้เราจะได้สักหมดกี่ตัว นะครับ จังหวะรอนั้นลูนออกเออนี่ทุกคน ก็ตัวไซส์ปลาเค็มครับก็เก็บได้นะครับไซส์นี้ เออ <laughs> ตัวแรกเรามาแล้ว ว่างเปล่าหลังว่างเปล่า เนี่ย นัดแรกจุดแรกเลย ไปใส่ลูกดอกแล้วหาตัวที่สองทุกคน โอ้ยไข้หวัดที่ก็ไม่หายสักที นี่ ใส่เรียบร้อย ลุยดิครับ เออวิปลาช่อนนอนปะ นอนตรงไม้เลยอะ เนี่ยเห็นไหมยังไม่หายเลย ยังแน่นๆอยู่ จะขึ้นหรือเปล่า ยืนหลังเสา จะมีขึ้นไหมทุกคน เหมือนมันจะมีตัวอยู่นะทุกคนแวบๆนี่ไงจริงด้วยเห็นไหม ร้อนข้าง ตะเพียนนี่หว่าเรียบร้อยครับน่าจะใช่นะน่าจะใช่ตะเพียน เออตะเพียนจริงครับผมตะเพียนไซส์สวยทุกคน นัดที่สอง เอาดิวันนี้มาดีเว้ย โหสวยเลยทุกคนตัวดูดิ เนี่ยใช้ได้เลย เคครับแต้มที่สองกับง่ามอัคคีนะครับผมดอกจีน เก็บ <laughs> เดินเก็บกันเดินเก็บ เอออ่าก็ส่องดูไปนะจังหวะตอนเราเดินเก็บ แต่ก็ต้องดูรถด้วยนะทุกคน รถวิ่งเยอะอยู่นะ <laughs> อ่า ไปไล่ไปทุกคน วันนี้ไม่ต้องเห็นหน้ากันหรอก <laughs> เห็นหน้ากันบ่อยๆนะเบื่อนะ เออ อยู่ตัวพอได้อยู่ทุกคน เรียบร้อยครับเข้าหัวเลยหงาย ตัวที่สามมาแล้วโอ้โห รถไม่มีโอเค นี่แล้วทุกคนเข้าจุดเลย เรียบร้อยครับ สายปลาเค็มเก็บไปก่อน อ่าตัวที่สาม ใส่ลูกดอกก่อนทุกคน มา ต้องเตรียมความพร้อมนะครับ เตรียมลูกดอกให้พร้อม วันนี้เราอยู่ฝั่งถนัดด้วยมึงเรียบร้อยคุณอะ ไป จอดของไส้เดือนนะบูเขาดิ เออวันนี้จะมีตัวเปล่า เห็นนะบูบอกตัวเยอะเหลือเกินนะในนี้ ต้องลองเข้ามาดู เราเห็นตัวใหญ่เว้ย เอียงข้างด้วย เอียงข้างด้วยสัตว์เอ้ยไม่โดน ไม่โดนพลาดแล้วพลาดแล้ว ตัวใหญ่พลาด ไปแล้วด้วยเฮ้ยไปไหนแล้ววะอู้เสียดายว่ะแถบนี้ต้องพูดเบาๆนะครับบ้านคนเยอะนะต้องเกรงใจเขาหน่อย นี่ครับเจอตัวใหญ่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย มาตัวที่สี่ทุกคน ที่สี่ทุกคนตัวสวยเว้ย นี่ เข้าหัวเลยครับ อย่างเด็ดทุกคน เนี่ย เข้าหัวไหมโอ้โหเต็มเต็ม โอเคครับไซส์สวยนะได้เก็บโอ้โหเราเดินออกไปข้างนอกเลย มันจะเดินเข้ามาแมปแมป ไปอีกแล้ว ถ้าปลาขึ้นดีๆเราน่าเดินนะทุกคน มันเพลิน ถ้ามันขึ้นดีๆลอยดีๆเนี่ย ขยันเดินเก็บหน่อยอะ ขยันเดินเอานิดนึงเออ ไอช่อนเว้ย ไอช่อนเว้ย ไอช่อนเว้ยเรียบร้อยนะครับโดนนะ ตัวที่ห้าของเราทุกคน เออ ไอขึ้นจีบเฉย ขึ้นจีบเฉย นี่ขึ้นจีบเหรอเรียบร้อยนะครับโอ้โหเชี่ยวันนี้โคตรแม่นเลยทุกคน นี่ดอกจีนครับกับง่ามอัคคี ไอช่อนกระโดนขึ้นจีบให้เห็นเดินอีกแล้วกู คลองนี้ก็จะเป็นคลอง เชื่อมต่อกับคลองวังใหญ่นะทุกคนเป็นหลอดคลองเข้าไป ก็จะเป็นหมายของนบูนะครับที่นบูมายิงอยู่ประจำนะหมายนี้ เออ เราก็อาศัยมาจังหวะแบบเขาไปทำงานกันแล้วเราก็หลอย หาทุกคน เดินต่อ เนี่ย วนเวียน วันนี้ต้องทำให้ได้นะครับยี่สิบแต้มเนี่ย <laughs> จะถึงหรือเปล่า เออแต่เมื่อวานยังได้เลยนะสิบเก้าแต้ม วันนี้ต้องได้ดิยี่สิบเนี่ย ไปครับค่อยๆหาอุ้ยอุ้ยอุ้ยกำลังจะไปเลยเห็น เรียบร้อยครับอีกหนึ่งตัวครับไม่พลาด ไม่พลาด ไม่พลาดนะครับ มา เออระยะแค่นี้บอกเลยมึงจ่าย ระยะแค่เนี้ยเฮ้ยลูกดอกใครว่าได้ลูกดอกมาฟรีเว้ย นี่ ของนาบู ใช่ไหม นี่ ของนาบูหรือของเราวะ เดี๋ยว น่าจะของเราหรือเปล่าเมื่อวานเราจำไม่ได้นะว่าของเราขาดหรือเปล่านะเมื่อวานตรงเนี้ย ไม่ใช่เนาะของนบูครับเรียบร้อยได้ลูกดอกฟรีไป โอ้โหได้ปลามาอีกต่างหากว้าวแจ๋วได้เก็บ อาชีเฮ้ย หล่อนไปเองเว้ยลูกดอกตัวเองแท้ๆ เออนึกว่าเป็นของคนอื่นไอ้สัตว์ ดูกูดิ บ้าบอ ลูกดอกที่เรายิงติดปลาเมื่อกี้นะ แล้วมันทะลุ เราคิดว่าเป็นของคนอื่น เออไปหมดแล้วสมองสมองกู <laughs> ใช่ปลาขึ้นดีอยู่เว้ยวันนี้เว้ย มันขึ้นไม่เยอะแต่แม่งขึ้นเรื่อยๆเว้ย ปลาทุกคนได้เวลาย้ายคลองแล้วนะ ไม่ขึ้นละ ปลาลงหายหมดเลยอะ จำตำแหน่ง จำตำแหน่งแล้วหวดโดนไหม ไม่โดน <laughs> สายใหญ่เว้ย ขนาดละ โอ้โหเฮ้ยเอ้ยพันมือ อดเลยกูเดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อน ขอยืนดักดูหน่อยดิ เริ่มมีขึ้นแล้วทุกคน รอไซส์ใหญ่ก่อน ถ้ายิงจริงก็ยิงได้แล้วนะครับ มีตัวไซส์สวยมาแล้ว เนี่ยตัวเนี้ยซัดได้เนี่ย โอ้โหหันหลัง เลือกมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวไม่ได้ยิงนะ อืม เออ ยังเอามันขึ้นหลายตัวเท่าละ เรียบร้อยนะครับ วิ่งวิ่ง วิ่ง มานี่มานี่มานี่เออ อีกหนึ่งแต้มครับทุกคนนี่ สวยๆนะปลานิล ดอกจีนนะครับผมกับง่ามอัคคีนะครับได้เก็บอีกหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปหานะลูน เกี่ยวลูกดอกดักต่อครับ ว่ามันต้องมีตัวใหญ่ขึ้นมามั่งแหละ แต่แปลกนะปลาขึ้นช่วงนี้ตัวไม่ใหญ่นะครับไปย้ายจุด อุ้ย ไปแล้วว่ะเฮ้ยตัวใหญ่ด้วย ปลาขึ้นเยอะว่ะ ดูดิโอ้โหหันข้างดิ ออกมาแล้วออกมานี่ละ ออกมานี่แล้วไม่วิ่งซื้อสายไม่วิ่ง เจอตัวแดง อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ขอใส่ก่อน ขอใส่สักทีก่อน ขอใส่สักทีนึงก่อน โอ้โหไม่โดน แอบ เงา เงาบังเราโอเคสวย มีตัวไหม มีเว้ย โอ้โห นานจัดนี่ไงทุกคนใกล้ๆ ใกล้ๆวิ่งครับ น็อกไปเลย น็อกไปเลย โอ้โหใครโทรอ่ะ นี่นะทุกคน อัดเข้าหลังเลยย่นเลยอ่ะ เคได้เก็บอีกหนึ่งนะครับผม อย่าใส่ลูกดอกเสร็จมันขึ้นอีกแล้วเว้ย เชื่อหายไปแล้วว่ะ รถก็มาโอ้ย อืมเรียบร้อยครับ วิ่งจี๊ดวิ่งจี๊ดรถยังไม่มาโอเค สายเก็บได้ทั้งนั้นเลยทุกคน โอเคสวยสวยสวย ใช้ได้นะครับสายดู งามๆนะครับดอกจีนนะครับผมกับง่ามอัคคีฝากไว้ด้วยครับ โอ้ยบ้านมงบ้านมาไม่ต้องขึ้นแล้วมั้งเนี่ยใส่ลูกดอกกัน จอดรถดีกว่า เนี่ยเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเว้ย ตัวสวยครับเห็นปากปั๊บบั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 บเรียบร้อยชักเลย หงายเลยไม่ต้องสู้ มาทุกคนมามามา เชี่ย มันดิครับอย่างเงี้ย ทับช้างล่างนะครับผม มาเจอจุดพอดีตอนแรกว่าจะขึ้นไปหานารูนนะทุกคนเนี่ยครับกับไซส์ปลานะทุกคน เห็นตัวให้สวยได้เก็บ ไปเข้าจุดเดิมเข้าจุดเดิม บอกเลยอย่างเงี้ยพลาดน้อยครับระยะแค่นี้ ถามว่ามีพลาดไหมมีแน่นอนนะครับ มันไม่ยิงโดนทุกดอกหรอกแต่โอกาสพลาดแม่งโคตรน้อยผมบอกเลย ขอให้ขึ้นเห็นชัดๆนะมึงโดนกูแน่ ถ้าเราไม่เลือกไซส์นี่ได้เลยเนี่ย เออเอามาลองดู อืมเอาไอตัวนั้นขึ้นมาสวนอีก โอ้โห นี่ทุกคนว่ายออกไปครับตัวพอได้อยู่ พอได้อยู่ครับเรียบร้อย เรียบร้อย มานี่มานี่มานี่ตัวไซส์ได้อยู่ ไซส์ปลาเค็มอยู่ บอกแล้วไม่เลือกไซส์นะครับวันนี้นี่โหเกือบไม่โดนนะ ได้อีกตัวนึงแล้วเก็บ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  จะได้ไปดักใหม่ โอ้โหอย่างมันวันนี้ต้องสะสมแต้มนะ สะสมแต้ม เนี่ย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  ใส่ลูกดอกไปก่อนทุกคน เช็คให้ดีนะ โอเคเรียบร้อย นู่นไปนู่นแหละ วิ่งรู้มากเหรอ รู้มากเหรอวิ่งโอ้โหวิ่งย้อนเลยวิ่งย้อนโอ้โหวิ่งย้อน วิ่งย้อนมานี่เอ้ย ไอ้ยะ นี่ครับทุกคนมาอีกแล้วมาอีกแล้วไซส์นี้ ไซส์ใหญ่ไปไหนวะ เคทุกคนได้เก็บแก้ว มา มันมัน นี่แหละเป็นวิถีของเรา เออ โอ้โหโหโห โอ้โห แม่ ไปหมดเลย ยกกลุ่มยกฝูง มันยกพวกหนีเลย เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง เรียบร้อย เขาพาหนีอุ้ยเหี้ยเจอตัวใหญ่ สะดือ เก็บก่อนเก็บก่อนเร็ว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  โอ้โหอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนี นี่ทุกคน ได้แล้วนะหนึ่งตัวชื่อตัวใหญ่ตัวใหญ่ มันจะหนีแล้วไปไหนแล้วอ่ะ อยู่เอ้ยอยู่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 ใจเย็นทุกคนใจเย็น ไม่ได้บอกทุกคนนะบอกตัวเองนะ ใจเย็น ขึ้นลำเสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งหนี ขอขึ้นลำก่อน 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 นั่น หายพอกูขึ้นลำเสร็จมึงหาย โหขึ้นลมมาเจ็ดเข้ มีตัวปะ มีนะมีนะเห็นเงาเงาอยู่ใต้น้ำตัวเดียวโดดๆเลยทุกคน ไม่มีตัวอื่นขึ้นใช่ไหม ไม่มีกูซัด ไม่มีกูซัดมาอุ้ยโอ้โหเหี้ยอยู่นู่นตัวแดงเลย ยิงเสร็จแม่งขึ้นไอ้สัตว์ มันเป็นอย่างเงี้ย โอ้โหเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนนี่ทุกคน ทุกคนได้แล้ว เชี่ยไปยิงเสร็จแม่งขึ้นตัวแดง ไอ้เชี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วอยู่คนเดียว อือไปไหนแล้ว ยังอยู่ไหม หลังเสาอะ ปะโถเอ้ย ช่างมันทุกคน มาใส่ลูกดอกก่อน โอ้โห เอาเตรียมไว้ เวลาขึ้น เมื่อกี้ก็ส่องสายตาไปแล้วนะ ไม่เจอ พอยิงตัวเล็กแม่งตัวใหญ่ขึ้นเลย ลมอย่างแรงทุกคน เนี่ยแหละปลาจะลงก็ตอนนี้แหละเนี่ย ไอ้ลมแรงๆเนี่ย เฮ้ยอยู่ไหน เฮ้ยลมมาแล้วแม่งเป็นอย่างนี้ว่ะ เนี่ยว่ายออกมาจาก ว่ายมาจากกิ่งไม้เรียบร้อย ว่ายออกมาจากกิ่งไม้ นี่ เรียบร้อยนะทุกคน หางแดงครับหางแดงแต่ตัวไม่ใหญ่เก็บได้ อีกหนึ่งครับ โอ้โหง่ามอัคคีวันนี้ทำงานโคตรดีเลย เฮ้ยพาเราหมานนะ โอ้โหกี่แต้มแล้วเนี่ย ฝั่งนี้ขึ้นลมมาแล้วแรงจัดเลย ปลาไม่ขึ้นเลยอ่ะ เราลองขี่ล้อไปเรื่อยๆดูเผื่อขึ้น นี่ไง นี่ไงทุกคนวิ่งครับวิ่ง อือหือ มานี่ มานี่ ข้ามเชือกมาเออ นี่ครับทุกคนอีกหนึ่งแต้มนะค่อยๆสะสมไป เกี่ยวลูกดอกกันทุกคน จังหวะรอ เก็บปลาแล้วเราก็ต้องเกี่ยวลูกดอกเออ นี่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 โซนนี้เว้ย มันมาขึ้นอยู่โซนนี้เว้ย นั่งรอเลย นี่ต้องนั่งรอ ปาล์มจะได้ไม่ระแวง <laughs> เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ ขอบมากครับ <laughs> ใสสวยเลยทุกคนตัวนี้ โอ้โห มาเนี่ยพอเวลานั่งปุ๊บแม่งลดการระแวงของปลาทุกคน อีกหนึ่งครับตัวที่สวยนะ โอ้โห อยู่สะบัดเต็มหน้าเลย โอ้โห background สวยทุกคนเอ๊ะ เป็นไง เอ้ยได้เสียวบอกแล้วได้เสียวมากับผมมายังไงก็ได้เสียวแน่นอนทุกคนยังไงก็ต้องพาเจอตัว นะ เป็นไงแล้วผลงานอย่างที่เห็นครับทุกคนโคตรเด็ดนะวันนี้ แล้วเป็นวันที่เขาเปิดงานกัน เออไปถึงแบบโอ้โหคลองทับช้างนี่แบบ ยิงสนั่นหวั่นไหวเลยอ่ะ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนะผมแบบพลาดอยู่แค่ไม่กี่ดอกเองพลาดอยู่แค่ไม่กี่ทีนะพลาดน้อยมากบทจะแม่นแม่งโคตรแม่นเออ ไงโอ้ยหวานเจี๊ยบเลยครับคลองทับช้างแต่เมื่อกี้นะครับ มีพวกมายกยอเรียบร้อยแล้วยอใหญ่เรือเรือใหญ่ๆเลย เข้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพรุ่งนี้ปลาจะขึ้นหรือเปล่านะครับ กลัวจะไปตามยอแล้วล่ะเออ แต่ยังไงก็ต้องเข้ามาลุ้นนะครับทุกคน สบายใจวันนี้ได้คลิปตามที่ต้องการน่ะสวยๆ <laughs> สะใจว่ะ โอเคทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้อยร้อยอสูรด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม การแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ส่วนวันนี้ก็เอ้ยเที่ยงแล้วจะเที่ยงแล้ว กลับบ้านดีกว่ากินข้าวพักผ่อนครับนอน บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม